โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนนะอืมอ้าย วันนี้มาลองเชิงกับโซบาสหน่อยอะครับแล้วข่าวว่าตึงนักตึงหนาอะไรเงี้ยอ๋อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาตึงจริงหรือเปล่านะแต่เห็นห้องไฮไลท์ก็ยิงหัวแต่ไม่รู้ว่าจะยิงหัวผมได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าพี่ก็ฝึกมาห้าหกเดือนนะครับก็ไม่อยากพูดเยอะก็กดเลยดีกว่าวะโซบาสกดเลย พิมพ์บอกเขาก่อนแล้วกันนะครับว่ากดมาดูดีว่าเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่า ไม่ต้องพิมพ์ว่าพร้อมยังครับกดเลยครับผมผมเข้ามาขนาดนี้แล้วก็ต้องกดเลยดีครับ
絶対徹夜 everyday every night トラックメーカー。トラックメーカー。クラップ変だ。
โอเคครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซบา Channel นะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาทำการ หนึ่งหนึ่งกับหัว clan เมกานะครับผมรู้ไหมเป็นใคร ใช่แล้วครับสตรีมเมอร์สองหมื่นกว่า sub นะครับผมช่องพี่แบงค์เมกานะครับผมผมรอเวลานี้มานานแล้วนะครับผมที่ผมจะมาตบพี่แบงค์นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นัดพี่แบงค์เขาไว้แล้วนะผมแต่ผมทำการอ่าบอกพี่แบงค์เขาอีกทีนะครับผมแป๊บนึงนะ คือตอนนี้ผมเล่นในคอมนะครับผม คอมกากนะครับผมถ้าเกิดอ่าอยากเห็นแบบผมเล่นแบบว่าอัดในคอมเลยนะครับผม ส่งการ์ดจอมาให้ผมนะครับผมติดต่อได้ อ่าลิงก์เฟซด้านล่างเลยนะครับผม <laughs> มาแล้วครับทุกคนเขาก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับผมรอบนี้ นี่ Baby Super G เจ็ดหัวอย่าว่ากันนะโอเคได้ดูทุกคนดูดู เขาบอกว่าเจ็ดหัวอย่าว่ากันนะจัดไปจัดไปพี่ชายผมแพ้เจ็ดหัวผมก็จะเอาลง มา
Oh my god, Kid Season, you're crazy.
All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a feature. Stress on my body, I feel like a cheetah. Shawty, she want me, I don't wanna meet her.
เฮ้ย
Get it back and I'm doing the most. I'm making hits and I feel like the GOAT.
เวอร์เฮ้ย
Now I got money, I'm making a toast.
เอาว่ะ ก็ดูเขาเปิด หัวผมก่อนเลยว่ะหัวแรกว่ะ
I got it back and I'll do it again.
หัวแตก
Shawty, she got me, she telling a friend.
หัวแตกแล้วเหรอ
You want a feature, then give me a band. I'm making money, I don't make a man.
ตายง่ายจัง นะ
They keep on telling me I ain't gonna make it in music, but I'm gonna be who I am. I'm finna put on my team and make me live, but they on me cause I'm a demand. I want designer bags, expensive tags. Baby, we can run planet Earth and get it back. In the stool like every night, I run it back. For all the people who doubted me, I know you sad. Da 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 da. <laughs> Yeah,
เฮ้ยทำไมวิ่งไม่ออกวะ
yeah. Da da da. Wait till the shit drop. <laughs> All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a feature.
โอ้คีย์บอร์ดผมโง่ทุกคนชิบหายละ
Shots on my body, I feel like a cheetah. Shawty, she want me, I don't wanna meet her. I get it back and I'm doing the most. I'm making hits and I feel like the GOAT. Now I got money, I'm making a These bitches on me, they doing the most. I call Shawty mama, see stacking bread just like it's some Peter. Shawty call me, I
เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับผมหนึ่งเท่าแล้วครับทุกคน
Never paid attention to
เอาว่ะเอาว่ะ
Now my bank account got comments and my teachers is mad.
เฮ้ย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห
Attention, I might just give it back. Shawty hella mad, she know that I make it hella cash. Shawty spending racks, not knowing if she gon' make it back.
เขาอยู่หลังผม อืมเขาตายวอลก่อนนะครับไม่งั้นเขาหัวเฮ้ยเขาอยู่ไหนยิงวะทุก <laughs> อยู่ช่องแคบยิงทุกคน
อ่าแอคหน่อยละกันอืม <coughs> แฮมแฮมสองหัวแล้วนะ <coughs> แฮมแฮม
อยากตบเขามานานละ
Oh my god, Kid Season, you're crazy.
อุ้ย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 จูบปากไปดิครับ
เอ้ย
That's the main
โอ้โหแม่งตึงยังวะ เฮ้ยผมโดนตาเต้นนะครับ ผมโดนตาเต้นหรอ โอ้ผมยอมไม่ได้วะแม่งเต้นใส่ผมวะ
ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับผมถ้าเกิดเสียงฝนเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ตึงแล้วนะเออชิวๆครับก็งั้นนะครับแบงค์อเมริกา <laughs> โอ้ยผมจะตายทุกคนพันยาก่อนพันยาก่อน นี่ครับฟรีฟรีฟรี เดินไปก็รีแม็ก รีแม็กแป๊บ โอ้ เวอร์นะไฮไลท์เซฟให้หัวใจหนึ่งที จุ๊บจุ๊บ <laughs>
เอ้ย เฮ้ย แม่งโปเปล่าวะ โอ้ตึงเกิน เกินไป
ก็ถ้าเกิดแบบคนดูคนไหนแบบข้องใจนะเห็นแบบเทคนิคการเล่นผมแบบขัดหูขัดตาก็ได้นะได้นะ ได้นะไม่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 ถึงแบบมาสอนผมได้นะ <laughs> ไม่ถึงมาสอนผมได้นะ อุ้ย อุ้ยเชี่ย ขออภัยคำหยาบครับโอ้โหหมวกหลุดเลยอือหือถ้าผมเข้าใกล้กว่านี้ผมตายแล้วล่ะ ได้ไม่ไหวนะ จุบปากไปดีครับจานเออ ให้หัวใจอีกดอกหนึ่งจุ๊บจุ๊บ <laughs> โลกว่าคนดูโลกว่าเอาว่าตึงว่าหมวกหลุดเลยนะ
แม่งไม่ได้เก่งหรอก เดี๋ยวมันโดนผมเดี๋ยวมันโดนผม ฮ่า ทำทรงตึง แต่กางเกงในยังต้องดึงอันนี้ก็ไม่เอา ไม่เล่นซองยาวด้วย ผมงัดซองยาวไป
ใจเย็นพี่ชายมาเล่นที่ว่างๆกันดีกว่าปะ อ่าฮะใส่แม็กแป๊บ อุ้ยอุ้ยพันยาก่อนเปล่าพี่ชายพันยาก่อนเปล่า พันยาพันยาพันยา พันยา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  ไม่ผ่านหรอไม่ผ่านหรอพี่ชาย โอเค สรุปเขาจะผ่านไหมเนี่ย โอเคเขายิงเลย เอ้ยยิงยากจังเลยเนี่ยไม่เห็น ไม่เห็นเป้าเลยไม่เห็นเป้าเลย เอาเอออะไรของกูวะเนี่ย
ขุนศอกไรน้ำใจ แม่งตึงยังวะ หรือว่าตอนแรกมันอ่อยให้ผมเปล่าวะ หลังๆมันเล่นสตึงเชียร์
โอ้ยโอ้ย ห้าสองแล้วเหรอ หยอกนะครับหยอกนะครับ <laughs> ไม่โกรธกันนะ ถ้าเกิดผมได้แบบ จะอ่อนให้เขาดีวะถ้าเกิดผมได้สักหกหัวแล้วอย่างเงี้ย คนดู ยังไงดี อุ้ย โอ้ยตายวอไกลยังวะ มันถึงกูอะตั้งใจยังวะ พันยาเหรอ เจอแล้วเจอแล้ว หัวเน็ตๆโอ้ยอัดตัวขอโทษครับพี่ชาย <laughs> เดี๋ยวผมเล่นอ่อนให้เขาแล้วกันแบบโทษฐานที่ผมอัดตัวเขาไปตัวหนึ่งนะครับผม
โอ้โห สังหารเราโดนสังหารเต็มตัว
เฮ้ยโอเคว่าเจ้ากันนะครับผมผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเยดโต แอคมัง แอคมังกรครับผมไม่มีครับผมสายฟรี
อืม ทำไมหรอ เจ็ดหกอะครับ
ไม่ไหวนะ ตัวบ้า comeback ไปลุย เออ เยดโด อยากเอาอ่ะคนดู
เล็งแล้วก็ยิงยิงไม่โดน เล็งแล้วก็ยิงยิงไม่โดนแม่งจัดฉากให้ผมแล้วนี่นี่ มันจัดฉากให้ผมมาดิโอ้โหจัดฉาก แม่งจัดฉาก แม่งจัดฉาก เออมันจัดฉากเออเอ้ยตึงตึงตึงผมโคตรตึงอ่ะมาดิมาดิผมโคตรตึง
เฮ้ย เบอร์อะ ว่าแล้วผมใช้ลูกซองคืออัดตัวแน่นอนเลยเห็นไหม
โอ้โห โคตรตึงไม่ได้จัดฉากด้วย มันโคตรตึงอะครับโอ้โหตึงเกิน
ตานี้แหละต้องเอาแล้วอ่ะ ขอเข้าสู่โหมดใบ้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมต้องเอาชัยชนะแหละ หรือว่าแข่งไอ้สัส อ๋อเขาจะลงมาด้านล่าง ได้ได้ เรียบร้อย ชิลครับชิล <laughs> ตบแบงค์เมกาไว้ทุกคน
เฮ้ย ตึง โอ้ตึงเกิน โอ้ ก็ เอ็ม วี พี อะครับน้องๆก็ก็เท่าที่รู้กันอยู่นะครับพี่ไม่ได้แพ้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะลงช่องโซบาแล้วนะครับพี่ก็เลยต้องอ่อนให้อะครับอืมน้องๆคนไหนที่ยังศรัทธาในตัวพี่ก็ศรัทธาต่อได้นะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้แพ้นะ อืมพี่ไม่ได้แพ้นะครับแต่พี่แค่อ่อนให้น้องชาย ไม่ได้แพ้นะครับแต่แค่อ่อนให้ แยกย้ายไปละ
อย่างได้อะครับนั้นๆดูครับแบงค์อเมริกาตัวจริงครับ นี่ครับผม แคนอเมริกาด้วยโอเคเปล่าเดี๋ยว <laughs> ชอบเลยสัตว์เอ้ย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม ถ้าคนดูคนไหนอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็สามารถ add เฟซผมมาท้าได้นะครับผมมาร่วมสนุกกันได้ขำๆไม่เครียดไม่ซีเรียสเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับผมแค่อยากชนะเฉยๆนะ <laughs> โอเคครับผมถ้าใครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อ่าอยากกูพูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> กูหลอนอะไรของกูมันเนี่ย น่าจะแบบตอนนี้ดีใจเกิน <laughs> ตบคนดังได้ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊กรู
ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ ก็แค่อยากจะดูแล